เรอัล มาดริดนะคะพบกับบาร์เซโลนาเมื่อคืนนี้เองนะคะ เลวานเบิลบาซ่านะคะบุกยำนำฝูงศึกเอลกลาซิโกนะคะชุดขาวนะคะเละคาบ้านเลยนะคะเมื่อคืนค่ะสำหรับบาร์เซโลนานะคะเปิดโหมดนะคะโหดครึ่งหลังนะคะบุกกระชวกเลยนะเรอัล มาดริดนะคะชนิดไม่ไว้หน้าเลยทีเดียวนะคะชิวๆเลยนะคะสี่ประตูต่อศูนย์นะเลยนะคะชิวๆสามแต้มเลยนะคะเอลกลาซิโกนะคะยกแรกเก็บเพิ่มเป็นสามสิบแต้มแล้วนะคะนำโด่งเป็นจ่าฝูงนะคะทิ้งห่างราชันชุดขาวค่ะที่แพ้นะคะนัดแรกของฤดูกาลถึงหกคะแนนเลยเกมคู่หยุดโลกนะคะเอลกลาซิโกนะคะยกแรกของของฤดูกาลนะคะเมื่อคืนวันเสาร์นะคะที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าเจ้าบ้านนะคะแพ้คาบ้านเลยนะคะที่ยังไม่เคยแพ้ใครนะคะยึดครองจ่าฝูงซานติอาโกนะคะเบนาเบลนะคะคู่ปรับตลอดกาลเลยนะคะเพราะว่าบาร์เซโลนานะคะที่นำจ่าฝูงอยู่สามคะแนนค่ะเปิดฉากมาสองนาทีแรกนะคะเอ็มบัปเป้ก็หลุดนะคะหลุดเดียวเข้าไปซัดบอลถากเสาออกไปนะคะแต่ลูกล้ำหน้าไปก่อนค่ะพี่ๆผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะซัดบอลเข้าก้นตาข่ายนะคะแต่ว่าต้องดีใจกันเกินเลยแน่นอนเพราะว่า เซ็กแล้วสตาร์แฟรนนะคะล้ำหน้าไปก่อนแล้วค่ะจบครึ่งแรกก็ยังทำอะไรกันไม่ได้เลยนะคะเพราะว่ายังไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่ค่ะส่วนเจ้าบ้านนะคะก็ไม่ท้อเลยนะคะเพราะว่าพยายามทวงประตูให้ได้นาทีที่หกสิบสี่นะคะของเรอัล มาดริดนะคะทิ้งโอกาสท้องหลังนะคะวินิซิอุสจูเนียร์นะคะแทงทะลุให้เอ็มบัปเป้หลุดกับกับดักนะคะล้ำหน้าเข้าไปชิดตัวนะคะกับอินยากี้เป็นย่านะคะอย่างน่าเสียดายเลยนะคะส่วนเจ้าบ้านนะคะก็ไม่ท้อนะคะคนรอก็ไม่ทิ้งนะคะพยายามทวงประตูนะคะให้ได้นาทีที่หกสิบสี่นะคะเรอัล มาดริดนะคะทิ้งโอกาสทองที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะสกอร์ของบาร์เซโลนานะคะขยับหนีห่างไปเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าสามประตูต่อศูนย์แล้วนะคะหลังลาฟินยาลากเข้ามาก่อนไหลให้ลามินยามาซัดด้วยขวาค่ะหลุดกับดักนะคะข้างไม่ถนัดด้วยนะคะบอลพุ่งแรงนะคะเสียดสามเหลี่ยมเข้าไปอย่างงดงามเลยค่ะสถานการณ์ของเจ้าบ้านนะคะก็ย่ำแย่ลงไปอีกนะคะเพราะว่านาทีที่แปดสิบสี่บาร์เซโลนาก็นำโด่งไปเยอะแล้วนะคะสี่ประตูต่อศูนย์แล้วค่ะอินดิโกมาติเนสนะคะก็เปิดบอลยาวไปให้ราฟินยานะคะหลุดเข้าไปในกรอบก่อนยกบอลนะคะข้ามหัวอันเดรูนินเข้าไปอย่างเหนือชั้นเลยค่ะพี่ๆจบเกมแล้วนะคะบาร์เซโลนาบุกถล่มเรอัล มาดริดนะคะชนิดไม่ไว้หน้ากันเลยทีเดียวนะคะชิวๆเลยค่ะสามแต้มของเอลกลาซิโกยกแรกนะคะเก็บเพิ่มเป็นสามสิบแต้มนำโด่งเป็นจ่าฝูงทิ้งห่างค่ะราชันชุดขาวของเรานะคะที่แพ้นัดแรกของฤดูกาลถึงหกคะแนนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะน้องมินนี่มาอ่านข่าวนะคะ ให้พี่ๆรับชมรับฟังสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามหรือว่าไม่ว่างนะคะ ก็มากดนะคะคลิปนะคะน้องมินนี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดหัวใจนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ น้องไม่กัดค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยนะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่น้องจะให้ข่าวสารหรือว่าเกี่ยวกับฟุตบอลนะคะสำหรับคนชอบดูบอลนะคะ ไม่ว่าจะเพศไหนหญิงหรือชายนะคะ ดูได้ค่ะสำหรับวันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ